นั่นเพื่อนน่ะ นั่นน่ะ ดึงสายยางกับพ่อเปานะคะ โอ้โห สนุกมากเลยป่ะน่ะ เอา
เฮ้ย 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 นิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ เต้าไปไหนเต้า เอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเต้าไปแล้ว <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ดูพ่อเปาจะมัดโซ่ให้ ที่แท้ผมรีบมาลงอ่างครับแม่แม่ ผมรีบมาลงอ่างครับ แล้วก็ผมก็โอ้โห กินน้ำปุ๊บออกปุ๊บ <laughs> กินน้ำปั๊บออกปุ๊บ กินน้ำปุ๊บออกปั๊บ แซ่บบ่ พ่อเปาจะมัดเชือกให้ อยู่ซื่อๆ <laughs> ดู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 
เบิ้ลหน้านี่คือแล้วมันแดกล่ะ
ผมไม่อยากมัดพ่อ ผมไม่อยากมัด ผมอยากไป เออ เล่นน้ำน้ำผมบ่ครับ เล่นน้ำน้ำผมบ่ ดำน้ำเร็ว ขั้นครับ โอ้ย ขั้น โอ้ย มีแห้งเด้ มิกว่า โอ้ย ถูกับปูนนะคะ มาน่ะ ฟิน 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 ฟินเลย มาอาบน้ำแล้ว พ่อปอจะอาบน้ำให้แล้ว น้ำอีหยัง ดูดูดูฉีดน้ำใส่ถอยจากถอยจากเลย โอ้ย
มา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 
มาเด้อมาเด้อสิไปใส่น่ะ จะไปเล่นสไลเดอร์เหรอนั่น <laughs> มิ่งอยากเล่นสไลเดอร์ อืม
ไป
อืม อืมเนี่ย อืม <laughs> เออเออ โอ้ยสนุกครับโอ้ยสนุกแฮง อย่ามาหยุ่งน้ำผมเด้อตอนนี้ กำลังสนุกมากเลย อืม ถึกใจครับถึกใจ ถึกใจเออไอ้มะไก่ผมแล้วมาเป่าอื้อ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  เฮ้ยจะแม่นมวนเนาะ
ไป เรียนเด็กไป
โอ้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  แน่
เก็บมา
เก็บให้เขาเป่าเร็วเก็บเร็ว
เก็บมา
บ่เก็บเองโหลดมิ่งว่า เก็บเองบ่เป็นติไม่ผมเก็บให้หยัง
โอ้ย
<laughs> ใช่ไหมมิ่งโอ้โอ้ เอาไปเล่นในน้ำไป ไปเล่นในน้ำเด้อไป เอาไปเล่น ในอ่างไป เออ ไม่ต้องบอกผมดอกแม่เจี๊ยบ
ไปเข้าไป ไปเข้าไป
ดูดูดูแหม เอาจะเฮ็ดอีหยังเอาจะทำอะไรครับจะทำอะไร เฮ้ยเอายางให้ผมแน่ เอายางเข้าไปข้างในไหม เอาเพื่อนรักเข้าไปข้างในไหม เดี๋ยวเข้าไปให้ โอ้โหส่งเสียงเลยครับ เอาไหมเอาเข้าไปเอาเข้าไป เออ เพื่อน เพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ ดึงสายยางกับพ่อเปานะคะ จะดึงไปไหน ดูดูดูแย่งกันแล้ว เกิดการแย่งสายยางกันแล้วครับ
โอ้ยอะ โอ้ย
เออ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 เอาเอา
โอ้ย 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 เออ
โอ้ยนั่งขอบสระครับ <laughs> นั่งเล่นขอบสระก่อนนะครับ <laughs> นั่งลงดีๆเลยนั่งลงดีๆเรา แหม
เอา
<laughs> ไปชวนพ่อเปาเล่นด้วยเหรอ พ่อเปาลงมาพ่อเปาพ่อเปาลงมาเล่นน้ำผม โอ้โห น้ำออกสามวันแล้วมิ่ง <laughs> ดูนะมันนะ เออเอา เอ้ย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 
เอามันเปียกนี่
พ่อเปาเปียกหมดแล้ว
น้ำเลยสวยเลย
เบิงทำอะไรนี่ ดำน้ำเหรอมุดน้ำเหรอ โอ้โห เป็นไง ตัวสนอ เพื่อน โอ้โหสนุกมากเลยเป็นไง เอา ติดทั้งเพื่อนรักติดทั้งอ่างเลยนะคะ เด็กชายมิ่งของเรานะคะแม่แม่ดู
ถ้าเพื่อนรักเดินน้ำนั่นนี่
พาเพื่อนรักมาลงอ่างด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนรักมาก
ตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ พ่อเปาลงมาเล่นนะผม ก็ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ